สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2566 เช้าวันนี้ก็เตรียมพร้อมไปโรงเรียนแล้วนะครับ อยู่ที่โรงเรียนมีเรียนตามปกตินะครับ ตามตารางนะครับ ก็วันนี้นะครับใส่ชุดพละนะครับ วิชาที่เรียนนะครับจะเป็นวิชาวอลเลย์นะครับ ก็ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ครูให้สอบการ under บอล10 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะเอาคะแนนนะครับ ผมก็ทำรอบแรกไม่ผ่านนะครับ ครูให้โอกาส 5 ครั้ง แต่รอบ 2 ก็ทำได้นะครับทำแล้วก็รู้สึกเจ็บๆมือนะครับ เนื่องจากไม่เคยเล่นวอลเลย์นะครับ เล่นใหม่ๆก็อาจจะเจ็บนะครับ แต่พอเล่นไปสักพักก็อาจจะคุ้นชินนั่นเองครับ โอเคครับ ตอนบ่ายก็ตอนพักเที่ยงจะมีการซ้อมร้องเพลงนะครับ เพื่อที่จะไปแข่งขันศิลปหัตถกรรมที่จะถึงนี้นะครับ ก็แข่งอยู่ที่ห้องดนตรีครับ ซ้อมอยู่ที่ห้องดนตรีนั่นเองครับ ส่วนตอนเย็นกลับมานะครับ ก็มาซ้อมวิ่งตามปกตินะครับ เพราะว่างานวิ่งยังรออยู่ด้านหน้านั่นเองครับ ส่วนเมื่อวานนะครับก็ไปร่วมงานวิ่งที่สะพานเทพสุดาอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ แข่งได้อันดับหนึ่งนะครับ ในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนะครับ ผมก็วิ่งไปพร้อมกับพ่อเลยนะครับ พ่อลากผมจนถึงกิโลที่ 8 นะครับ ส่วนกิโลที่ 9 และ 10 พ่อก็วิ่ง speed นี้ไปเพื่อทำเวลานะครับ ผมก็ได้อันดับหนึ่งแล้วก็ได้ เวลาที่มันดีกว่าทุกๆ ครั้งนะครับ ในระยะ 10 โลครับ ก็เป็น New PB นั่นเองครับ ที่เขาเรียกกันครับโอเคครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ มาเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เป็นที่ระลึกเอาไว้ดูตอนโตครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย